สวัสดีค่ะ มาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยค่ะกำหนดให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของรูปวงกลมดังรูป ถ้าพื้นที่ของส่วนที่แรงเงาเท่ากับ 539 ตารางหน่วยแล้วความยาวรอบรูปของส่วนที่แรงเงายาวกี่หน่วยกำหนดให้พายเท่ากับ 27 นะคะพายเท่ากับ 27 ทีนี้ ตรงนี้เขาบอกมาแล้ว 45 องศา วงกลมทั้งหมดมี 360 องศา เรานำ 45 หารด้วย 360 จะเท่ากับ1ส่วน8เพราะฉะนั้นส่วนที่แรงเงาตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น7ส่วน8นะคะ7ส่วน8ทีนี้เราไปหาพื้นที่กันก่อน7ส่วน8คูณ22ส่วน7นะคะ คูณ r คูณ r เนาะเป็น7ส่วน8คูณพาย r กำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ 539 ถูกต้องนะ 22 ส่วนอะไรเอ่ย อันนี้ตัดเนาะ ลืมบอก ตัด 22 ส่วน 8 ถูกต้องค่ะ คูณกับ x ยกกำลัง ไม่ใช่ x เนาะ r กำลังสองสิ r กำลังสองจะเท่ากับ 539 นะคะ x x อีกแล้ว r เนาะ สับสน r กำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ 539 คูณ 8 หารด้วย 22 นะคะ ตรงนี้เราก็ตัดกับอันนี้ 11 อันนี้เป็น 4 เนาะ ตรงนี้ได้เป็น 49 ถูกต้องไหมเอ่ย ลองคิดดูนะ แล้วก็จะเป็น r ยกกำลังสองจะเท่ากับ 196 เพราะฉะนั้น r ก็จะเท่ากับ 14 นะคะ เรารู้ r แล้วทีนี้เราไปหาความยาวรอบรูปกัน7ส่วน8คูณ2คูณ22ส่วน7คูณ r r คือเท่าไหร่ r คือ 14ถูกต้องนะคะ 14 r ตัดกันได้เลยเนาะ นี้ตัดนี้ นี้ตัดนี้ นี้ 2 4เหลือ 2 เนาะ 2แล้วก็ตรงนี้เป็น 11 นะคะ ก็ตรงนี้ก็ตัดหมดเลยเนาะ ก็จะได้เป็น 77 นะคะคำตอบ 77 นะคะ 77 ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ